นี้เขาก็ได้ทำการไอ้นี่นะโอ้
Hello สวัสดีทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมไลฟ์เกมเมอร์นะครับ และก็คนอื่นอีกมากมายนะครับผม นะครับผมอยู่กับใครบ้างครับเราอยู่กับเกมเมอร์กอนนะครับ Filllykung ครับดีเจอาริโอติคุงพี่แซมลันชิง
อิลูมินาติ
และชินอนซังนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้
อะไร อิลูมินาติ
โอเคโอเคพี่เราเข้าสู่ map กันเลยดีกว่า
โอเคนะผมวันนี้เราอยู่
กับ
วันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Replica นั่นเองนะครับผม
Replica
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 Replica นี่ที่ขายในเซเว่นหรือเปล่า
นั่นปาปริก้า
นั่นปาปริก้า
ดีดี
โอเคครับผมโดยกติกาของ map นี้นะผมเราจะมีผู้เล่นนะฮะกี่คนก็ตามครับผมเราจะมีได้สูงสุดเพียงแค่10คนนะครับผมซึ่งใน10คนเนี่ยเขาจะถูกสุ่มออกมา1คนนะผมให้สร้างเป็นต้นฉบับนะครับผมเสร็จแล้วพอต้นฉบับต้นแบบนั่นแหละเอาง่ายๆนะพอสร้างต้นแบบเสร็จนะครับก็จะให้คนอื่นเนี่ยผมทำตามต้นแบบที่เราสร้างผมโดยที่เราจะต้องเป็นคนทำด้วยแล้วกันนะครับทำไมต้องรักกันด้วยวะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราสร้างเสร็จแล้วครับผมใครที่สร้างเสร็จคนสุดท้ายเนี่ยจะถูกหักคะแนนนะผมเลยก็คือตัดแต้มนั่นเอง
ไลท์นี่
ก็จะออกจากเกมไปก่อนนะครับแล้วก็ในหนึ่งภาพเนี่ยจะมีเวลาทำแค่3นาทีแต่ถ้าเกิดใครทำเสร็จเนี่ยก็ถูกแต้มเช่นกันนะครับแล้วตอนนี้เราเลือกสีกันเสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ฮะ
สตาร์ท
เราช้าอยู่ใหญ่
กดเลยกดเลยกดกดกด
มาเดี๋ยวไปมั่ว
โอเคนะฮะโดยที่ setting ตอนนี้ฮะตอนแรกสุดตอนนี้ก็คือมีได้สุดเพียงแค่
Random Picture
3ชีวิตนะฮะ
อ๋ออันนี้คือให้เราสร้างก่อนใช่ไหม
Picture ฮะใช่ครับผมนี่ฮะตามนี้เลยครับผม
มาก
สร้างไงอ่ะเอามาแล้ว
เดี๋ยวมันก็ไม่ได้นะฮะ
อ๋อโอเค
มี click to surrender ด้วย
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรมี click to spectator ด้วยเหรอ
ไอ้กล่องด้านหน้าครับมันคือนี่นะพี่มันคือ super weapon นะผมเอาไว้ใช้กล่องคนอื่นได้นะ
อ๋อไม่บอก
ไหนไหนไหน
ซึ่งหนึ่งคนซึ่งมันจะมีไอ้ของก่อกวนเนี่ย8อย่างนะซึ่งคนหนึ่งสามารถใช้แค่1อันต่อ1รอบ
อ๋องั้น save ไว้ก่อนดีกว่า
แล้วมันถ้าใช้ไปแล้วนี่คือใช้ซ้ำอีกรอบได้ไหมหรือว่า
ไม่แน่ใจอะพี่แต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ได้หนึ่งไปแล้วใช้ไม่ได้ค่ะ
อันไอ้ที่มันตีช้าอุ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยอ้าวอ้าว
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
อ้าวเกมเมอร์โกดเกมเมอร์โกดโอเคมาแล้วอันนี้ต่อไปนี่คือจะเป็นรูปที่2เลยใช่ไหม
รูปที่2นะฮะแต่ว่ารอบนี้แคนเป็นคนสร้างนะครับผมแม่
โอ้ my god
อ๋อแล้วก็เราต้องรอแคนสร้างให้เสร็จด้วยใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ผมนี่เตรียม super item เลยครับ
เข้าใจแล้ว
เตรียม super item
แม่ สุดยอด Minigame นี้
เราจะเริ่มนำหน้าคนอื่นไป10 วิ
โอเคตอนนี้เขาก็ได้ทำการไอ้นี่นะโอ้โห
อย่างนี้
เราแกล้งตายหรือยังไง
โอ้โห แขนหมวย
ใครแกล้งฟิซี่เอาฟิซี่อีกรอบนึงใครมีอีกบ้างเอาเลยเอาเลย
เออ
ไม่นะ
เอามาดีแขน
เรางงแล้ว
โอ้ แล้วดูมัน
ไม่เดี๋ยวบอกให้ตอนจบเกม เอา
เรียบร้อย
ชิบหาย
ชิบหาย
หาไม่เจอ
เรียบร้อย อ้าวโอ้
ฟิวอะเราดี
ฟิว
พี่ฟิวอยาก
ตะกี้ใครทำตะกี้ใครทำตามทริคที่เราคิดบ้าง
เราไม่ได้ทำ
สีมันจะวางแบบไอ้นี่ใช่ไหม
เรียงตามบล็อกเลยอะ
เดี๋ยวอันนี้จะสร้างให้มันสร้างให้มันเล่นแบบสนุกสนุกแล้วกันอันนี้
สนุกจริง
เฮ้ยจริงๆจริงๆเดี๋ยวพี่ดีไซน์ให้
ดีไซน์ให้ด้วย
เกลียดคำว่าสนุกมากเลยอะ
วันนี้แบ็คเพนเทอร์
ตอนนี้ผมเห็นพี่นกนะฮะกำลังยืนใส่หัวไปมาไปมาอยู่
ตอนนี้เห็นทุกคนนะฮะ
เป็นชาวล็อก
ชาวร็อกชาวร็อก
ชาวร็อก
วันนี้ทุกคนทักเราบ้างสิ
เฮ้ยเขาเป็นใครเราไม่รู้จัก
อ๋อ
อยู่สกาย
อยู่นู่น
ไม่เป็นไรเราอยู่กับพี่ฟิว
โอ้อยู่โคตรไกลอะ
ดูดิดูดิดูดิ
ดูสิ
มี
เอาอันนี้สีเทาแล้วกัน
ฟูจิเรามานั่งคุยกันก็ได้ไป
ไหนดูซิแล้วก็ตรงนี้ไหนเวลามันมีบอกเวลาเดี๋ยวไหมเนี่ย
คนสร้างมีเวลาไม่มีเวลาบอกพี่สร้างเท่าไหร่
อ๋อไม่มีเวลาบอกโอเค
งั้นสร้าง
โอเคครับเรามากินลมชมวิวกันดีกว่านะวันนี้
สวัสดีครับตอนนี้อยู่รายการนั่งกินลมนะครับผม
ช่วงนี้นะเราจะมาทำเฮ้ย
เอ๋
ชัดอัพวันนี้นะเราจะมาเล่านิทานเล่ากองไฟกันนะฮะจากต่อจากซีซั่น3นะครับเรายังไม่เสร็จนะครับเราต้องมาเล่าต่อนะครับมีใครจะเล่านิทานต่อไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับสร้างเสร็จแล้ว
อ้าว
วันหนึ่ง
เอาแล้ว
ฟินิช
เรื่องใหม่มาแทนเลย
ดูบอกแล้วรอบนี้สนุกสนุกสนุก
เอามาแล้ว
จัดไป
โอ้โห
บอกแล้วสนุกโห
พี่แซมลงแดงหมดเลย
เอ้าแล้วคนสร้างอ่ะ
อ้าว
เนี่ยเหรอ
เราก็สร้าง
เอ้า
คนสร้างผิดอยู่
เรียบร้อยได้
คนสร้างยังไม่เลย
เอาคนสร้าง
เอ้า
โกดตาย
เอ้ากดอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องพลิก
อันนี้รอบนี้ random picture
โอเคโอเค
กด
กดเวลาเขาเข้าไป
ปีดาบ
ทำไมเปิดเทมไม่ได้
โอเคโอ้ย
โอ้ยเพิ่งคุยโทรศัพท์เสร็จ
random picture อีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
ทำไมต้อง random วะ
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้เมื่อกี้ไม่น่าไอ้นี่เลยเพื่อนโทรศัพท์มาโอ้
มีฟันอ๋อเรียบร้อย
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเสร็จแล้ว
แล้วใคร
นกยังไม่ขึ้นเลยพี่นก
แล้วใครยังไม่ขึ้น
พี่นกโอเคพี่นกโอเคเดี๋ยวคุณมี
หายแล้ว
อ้าวไลฟ์
น่า
แล้วพี่นก
อ้าว
แล้วพี่นกสร้างต่อเลย
โอ้พี่นกเอาคืนให้จอนี้
อ้าวก่อน
พี่นกผมมีอะไรบอกใจเย็นๆ
โอเคตอนนี้เขาก็ได้สร้างเรียบร้อยแล้วไหนดูซิรูปโอ้โหอุ้ยชิบหาย
เห็นเลยเฮ้ยโอ้โห
ภาพอะไรเนี่ย
นี่มันเดดพู
โอ้เดี๋ยววางรัวๆเลยวางรัวๆเลย
นี่คืออะไร
เฮ้ยโอ้โหเอาคนที่สองอ่ะ
พ่อคนที่สามย่อเอาสี่
โน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตาเบี้ยว
โน
ตา
แก้
เบี้ยว
โอ้
ไปแล้ว
อ้าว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 
เจอาลิก
อ้าว
ทำไมเราไม่ได้
ประเด็นนะประเด็น
มาแล้วเหรอ
โอเคมาแล้วโอ้โอ้ my god เดี๋ยว
ภาพไม่เสร็จเจ้าของภาพผิด
เอ้า
ได้
โอ้โห
ลงผิดตำแหน่ง
จริงๆเจ้าของภาพบ๊ายบายครับ
ไม่พี่กดสุ่มรูปมาไม่ใช่อะไร
เอากดสุ่มรูปอ๋อนี่สุ่มรูป
โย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 
โอ้พี่แซมสร้างเสร็จแล้วไหนดู
ตึง
โอ้โอ้รู้เลยว่า generate มา
ปวดใจเลย อย่า
ได้ผลด้วย ได้ผลด้วย
แม่งเปลี่ยนสีอ่ะ
คือตอนแรกอยากจะกดก่อนที่ไอแคนจะกดแล้วล่ะแม่งเอ้ยไม่ทัน
กดก่อน
กด
แล้วมีคนไปลดเวลา
ว่า
มา
ดูดิว่าเขาทำอะไร
โอ้ไหนดูสิเขาได้ประเดิมเสร็จแล้ว โอลิชีต โอ้โห
ใครอ่ะ
งงตอนนี้ตาลายหมดแล้วไปแล้วจบ
ตรงไหนเนี่ยโอ้
ไปเลย
โอ้
ถ้าจะเอาแบบนี้นะ
เมื่อกี้นะ
วินนิวโดน ลินเวท
ไปแล้วพี่
โอเค bye bye see you again
ยิงแสกอ่ะ
โอเคลาวมาแล้วไหนดูผลงานอีแบง โอ้
wonderful จัดเลย
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไม
หลังจบตาเนี้ยไอหลังจากเล่น Replica เสร็จฝากเขาแบกเขากลับไปด้วยนะไม่ไหว
โอเค
เอ้าโอ้ยรีบล็อกเดียวโอ้ตายเลย
อ้าว
โอ้
ทำไมแบงค์เป็นคนตายแล้วอ่ะ
อ้าว
มาอันนี้ก็คือคงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม final เรา
ไม่ดูเขาตั้งกัน
สกอร์แบบโอ้ เอาแบงค์เอาแบงค์จัดเลยเอาแบงค์
หนึ่งชีวิต
แบงค์แบงค์แบงค์ก่อนแบงค์
กวนเล่น
ด้านขวา
กวนเล่นไป
ด้านขวาแบงค์เดินมาตรงด้านขวาดูรูปเนี่ย
แบงค์โยนเกมเลย
ไม่โยนเกม
ตาท้ายแบงค์โยนเกม
โอ้ชนะแล้ว
โอ้ มาคราวนี้สร้างให้ทันนะ ผมว่าไม่ทันแล้วล่ะ
แบงค์ไปหามองหน้าเขาหารูปแบงค์แล้วก็เดินไปด้านขวาแล้วแบงค์จะเห็นอะไร
มาเราต้องเข้ามุมมองสิงแบงค์ดูครับแบงค์เขาทำอะไรบ้าง
ไม่ใช่ป้าย มา
นี่เห็นแบบป้าย
แบงค์ดูป้ายลูกกะโหลกแบงค์ดูป้ายลูกกะโหลกมึงกดตรงนั้นง่ายกว่านะ
กดเลย
กดเลยกดเลย
กดเลย
นั่นแหละ
confirm
เอ้า
ที่เราสั่งลูกอะไร
ที่น้องสั่ง
จี
เฉย what the fuck
ทำไมเราเพิ่งออก ของเราเพิ่งจบ
จบเหมือนกัน
โอเคหนูไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับผม
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ
May the force be with you
Force be with you
โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ